ครับเจ้าของคลังลำดับที่
75
75 นะครับอำเภอพรหมพิรามคือ
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ใช่ครับนั่นก็คือครูอีทนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีพี่น้องด้วยนะคะ
สวัสดีครูอีทนะครับและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการด้วยนะครับใครที่ติดตามช่องเกษตร PU ชี้ช่องรวยนะครับก็จะรู้จักครูอีทดีเพราะได้ออก EP แรกๆของเราไปแล้ว
EP ที่1เลย
โอ้โห ขอเท้าความกลับนิดนึง EP ที่1ครับตั้งแต่ครูอีทออกผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ก็มีพี่น้องเกษตรกรนะคะทั่วไทยได้โทรมาสอบถามอยู่เนืองๆค่ะ
เนืองๆเลยนะ
แล้วก็ยอดของการขายดีขึ้นกว่าเดิมค่ะดีขึ้นกว่าเดิม
โอ้โห ต้องบอกว่า ชื่นใจมากๆเลยนะครับและเป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับของสินค้าด้านการเกษตรครับที่วันนี้ไม่ว่าท่านใดก็ตามนะครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว PU ของเราท่านก็จะได้ร่วมออกรายการแบบนี้ถือว่าเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์ชี้ช่องรวยให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนเลยทีเดียวครับครูอีทอยากจะรู้ความเป็นมาเป็นไปนะครับว่าครูอีทเนี่ยได้มาแนะนำคุณจอยได้อย่างไรฮะ
ก็สืบเนื่องมาจากอีทยังรับราชการอยู่นะคะแล้วก็ได้ทำการเกษตรด้วยตนเองก็คือทำนาที่บ้านแล้วก็
ครับ
พี่จอยเนี่ยเป็นหลานของเพื่อนครูที่อยู่ในโรงเรียน
อ๋อ
เพื่อนครูที่อยู่ในโรงเรียนก็ซื้อใช้แล้วก็แนะนำให้รู้จักว่าเนี่ยหลานก็ทำเกษตรเยอะนะ
อืม ครับ
ก็เลยได้รู้จักกันก่อนหน้านี้แล้วก็ทำการแนะนำพี่จอยค่ะประกอบกับบ้านของพี่จอยนั้นเนี่ยทำเกษตรเยอะด้วยค่ะ
อ๋อก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ลงตัวพอดี
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยากรู้นะคะว่าครูอีทเองก็รับราชการเต็มเวลา คุณจอยก็ทำงานประจำเต็มเวลา ทีนี้ระบบการเรียนรู้ทำยังไงถึงมีวิธีการสอนงานกันได้ล่ะคะ
อันดับแรกก็คือเราต้องพาเข้าสู่กระบวนการของบริษัท PU Network ก็คือจะมีการประชุมของบริษัท
อืม
ก็เลยชวนพี่จอยเนี่ยไปร่วมประชุมครั้งที่จังหวัดนครนายกเมื่อเดือนมีนาปี 2564 ค่ะ
อื
แล้วหลังจากนั้นมีประชุมตรงไหนที่ใกล้ๆแล้วเราว่างเราก็จะชวนกันไปหลังจากนั้นเราก็มาหัดทำ
ม ครับ
OPP ย่อยสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่บางทีมีเคสของพี่จอยมีเคสของอีทก็จะไปแชร์ไปช่วยกันอย่างนี้ตลอดอะค่ะอย่างล่าสุดก็มีเคสที่บ้านวังวนพี่จอยก็ไปช่วยนะ
อื
ก็จะไปช่วยกัน
ม ใช่ครับเพราะเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของครูอีทตลอดเลยนะครับถึงแม้ตัวท่านเองจะทำงาน ราชการนะครับจันทร์ถึงศุกร์นี้ต้องบอกว่าว่างแค่ช่วงประมาณหลังบ่าย3หรือ4โมงเย็นเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะต้องเลยเวลาราชการ
เลยเวลาราชการเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นครับครูอีทไม่ได้หยุดความสำเร็จของตนเองไว้แค่เฉพาะช่วงเวลาทำการครับแต่อาศัยช่วงหลังเลิกงานเนาะก็ออก House Meeting ออกไปจัดประชุมออกไปแนะนำสินค้าครับกิ่งทองใบหยกให้กับเกษตรกรไม่เว้นวันหยุดเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ PU Network ของเรานะคะการเปิดสัมปทานคลังเข้ามาแล้วเรามีระบบการเรียนรู้ให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้ศึกษาเพื่อส่งต่อความรู้ที่ถูกต้องต่อยอดของวิธีการใช้ของแร่ธาตุภูเขาไฟของเราอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นการใช้ สินค้าอย่างถูกต้องก็จะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีและสมบูรณ์อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วครับผมและวันนี้เองนะครับอยากจะบอกว่าเกษตรกรไม่ว่าจะทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเพาะปลูกน้อยหรือเพาะปลูกมากนะครับหรือเจ้าของกิจการขนาดใหญ่วันนี้ครับสามารถที่จะเพียงแค่คุณเปิดใจนะครับในการที่จะทดลองหรือใช้สินค้า ที่ไม่ใช่แค่เคมีอย่างเดียวได้มีโอกาสได้ให้มาบำรุงดินนะครับบำรุงพืชของทุกคนครับรับรองครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้อย่างแท้จริงเลยซึ่งวันนี้เองครับเห็นครูอีทบอกว่ามีอีกหนึ่งท่านที่เป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่เลย
ใช่
มีพื้นที่นาที่ทางเยอะมาก อยากรู้จังเลยครับบุคคลท่านนี้ท่านเป็นใครและเปิดใจใช้สินค้าของเราได้อย่างไรฮะ
ก็ท่านก็เป็นเจ้าของแปลงนาผืนนี้ค่ะยาวไปสุดลูกหูลูกตานู่นสู่อาณาจักรของท่านเลยนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
ก็คือคุณพี่สุปราณีค่ะเป็น
ค่ะ
เจ้าของนาผืนนี้แล้วก็อาณาจักรด้านหลังนะคะเป็นชาวจังหวัดสุโขทัยอำเภอกงไกรลาศค่ะ
โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าอาณาจักรนะครับเท่าที่เห็นตอนนี้กว้างขวางและใหญ่โตมากๆเลยทีเดียวนะครับท่านนี้เปิดใจใช้สินค้าของเราอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมต่อในช่วงต่อไปครับ